ก็ไหนตามเอาย้อนกลับมาเรื่องเราวันที่7นะฮะ โอ้โหก่อนหน้านี้มาแขกทำกาแฟนะฮะ ให้ปรึกษานะครับท่านของ ยิ้มร่าบอกว่าธรรมนัสนั่งรัฐมนตรีไม่มีปัญหาขณะที่ตัวเหงื่อแตกครับถูกถามเยอะเยื้อนถามกลับไปมีใครนั่งกลาโหมหรือไม่ หลังจากที่จัดตั้งรัฐบาลก่อนหน้านี้ครับมาแขก สัมมนาปรึกษากันนะครับ7 กันยายนที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวรายงานว่าทำการพรรคภูมิใจไทยข้ามวันนี้ครับมีระหว่างนายอนุทินชาญวีรกุลว่าเป็นนายกรัฐมนตรีรวมถึงร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าประธานที่ปรึกษาพรรคกล้าธรรมดื่มกาแฟด้วยกันครับผู้สื่อข่าวสอบถามว่าแนะนำ กระทรวงเลยไหมหรือไม่อนุทินระบุว่าร้อยเอกธรรมนัสได้นำชื่อนายกรัฐมนตรีในสัดส่วนพรรคกล้าธรรมมอบให้ครับถึงถามว่าร้อยเอกธรรมนัส เป็นนั่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการตัวเองได้นั้นนะครับหรือไม่นั้นว่าจะเป็นหากคู่ได้ไม่ได้ตอบคำถามซึ่งนายอนุทินครับมีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสนะฮะเพราะว่ามีกล่าวว่าไม่มีปัญหานะครับบ่มีปัญหานะครับพี่น้องภาษาอีสานนะฮะว่าไม่มีปัญหานะครับแต่สุดท้ายก็คือผู้สื่อข่าวพยายามจะตอบ ต่อว่าการเป็นกระทรวงถนัดใช่หรือไม่ทั้งคู่หัวเราะแทบกันคำตอบนาย อนุทินบอกว่าไม่มีนะบอกว่าไม่มีปัญหา ก็ยังถามนะฮะก็ขณะที่ร้อยเอกธรรมนัสเพิ่มแต่ว่าพอเริ่มถามแล้วเหงื่อออกครับพอสลับกระดานขึ้นมาทับหน้าขึ้นมาผู้สื่อข่าวร้อยเอกธรรมนัสอยากคุยกระทรวงกลาโหมเองหรือไม่ โอ้โหอนุทินไม่มองการกล่าวว่าถามสิใครจะเป็นตำแหน่งบ้างนะครับร้อยเอกธรรมนัสบอกว่า ถามมาสิใครว่าอยาก มีใครว่าอยากไหม เอาจริงนะคู่ชมก็ได้ตามหลังจากที่การปิดด่านนะครับซึ่งตอนนี้เมื่อวันที่7นะฮะ7ต่อมา เป็นการครม.ฉลุยครับเป็นการตำแหน่งซึ่งก่อนหน้านี้หลังนี้ครับยังไม่เล่าวันนี้ครับนายอนุทิน จะเป็นเสร็จกว่า 99.9725% ไกลมากใกล้จะ 100% แล้วนะฮะซึ่งตอนนี้ตรวจสอบคุณสมบัติฮุบใครนั่งกลาโหมกระทรวงยุติธรรม ยืนยันด้วยตัวเองไม่ต้องเกรงใจใครเกรงใจแค่ประชาชนนะครับซึ่งนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงคณะนายกรัฐมนตรีเช่นนี้ว่าตอนนี้ 99.9725% ลงตัวแล้วครับจะเหลือแค่ปรับเปลี่ยนเขย่าอีกเล็กน้อยให้ลงล็อกอย่างสมบูรณ์แบบและไม่ข้อลงรายละเอียดโดยเฉพาะรายกระทรวงอย่างเช่นกระทรวงยุติธรรมเพราะคณะรัฐมนตรีต้องทำรายชื่อทั้งหมดทูลเกล้าตราบใดใน ที่ยังไม่มีการโปรดเกล้าลงมายังไม่สามารถพูดหรือวิจารณ์ได้นะครับ ถึงเมื่อถามว่ามีรายชื่อนายกรัฐมนตรีคนนอกเพิ่มเติมอีกหรือไม่นายอนุทินกล่าวว่าไม่มี มีแต่เชิญผู้ที่มีความรู้มีประสบการณ์และความทุ่มเทเสียสละเข้ามาทำงาน โดยรัฐมนตรีต้องมีคุณสมบัติพร้อมในการทำงาน ทุกคนความทุ่มเทและเสียสละและบางคนต้องทิ้งอาชีพราชการเข้ามาในทำงานในส่วนนี้เช่นนายเอกนิติพัฒน์บานพาด ว่านายกรัฐมนตรีว่ากระทรวงการคลังที่ยังอายุเกษียณราชการ 6 ปีตัดสินใจสละเข้ามาช่วยทำงานทุนอย่างเป็นไปตามกฎหมายและระเบียบข้อบังคับทุกอย่างโดยเฉพาะส่วนคุณสมบัติซึ่งมีการตรวจสอบรายละเอียดก่อนที่จะตัดสินใจ ขั้นตอนสุดท้ายทำแล้วครับ เมื่อถามถึงบุคคลที่จะมาดำรงตำแหน่ง รัฐมนตรีว่ากระทรวงยุติธรรมนายอนุทินกล่าวว่าบุคคลดำรงตำแหน่ง รัฐมนตรีว่ากระทรวงยุติธรรมจะต้องมีความยุติธรรมเป็นตั้งนะครับเมื่อถามว่าจับตาเป็นพิเศษหรือไม่เพราะ ต้องกำกับ กรมสอบสวนคดีพิเศษคดีฮิวซื้อสวเลือกสวอนุทิน กล่าวว่าไม่ต้องจับตาทุกคนทำก็ทำงานตามหน้าที่โดยนึกถึงประโยชน์ของประชาชนเป็นหลัก ก็จะไม่มีปัญหาส่วนในเป็นใครก็ตามครับถ้าเรียบร้อยแล้วจะต้องเชิญมากินข้าวและแนะนำสื่อมวลชนไม่ปิดบังคนไหนชัดเจนก็แนะนำเพื่อให้ประชาชนรับทราบด้วยครับ ส่วนพอครม.นายกรัฐมนตรีเสร็จสิ้นนำขึ้นทูลเกล้า ได้เมื่อไหร่นายอนุทินกล่าวว่าจะต้องเร็วที่สุด และเนื่องจากการตรวจสอบ ประวัติมีขั้นตอนมากเพื่อให้ความมั่นใจว่าเราได้ข้อเสนอบุคคลที่คุณสมบัติ ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญและบุคคลนั้น ต้องรับรองตนเองด้วย อีกทั้งข้อมูลบุคคลบางคนที่มีการนำเสนอผ่านข่าวสารก็ ต้องนำมาตรวจสอบด้วยจากนั้นครับจะต้องส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องประมาณ 5-6 หน่วยงานครับแต่ความแน่มั่นใจว่าหน่วยงานต่างๆจะเร่งตรวจสอบและส่งรายชื่อกลับมาโดยเร็วนะครับคุณผู้ชมฮะเมื่อถามว่า ความกังวลของบุคคลที่แต่ละครั้งแล้วครับไม่ได้รับการแต่งตั้งเนื่องจากติดเรื่องคุณสมบัตินายอนุทินกล่าวว่าต้องพิจารณาว่าขัดต่อร่างรัฐธรรมนูญหรือไม่ต้องยึดกฎหมายรัฐธรรมนูญเป็นสิ่งที่ตั้งนะครับ ผู้สื่อข่าวถามว่าในส่วนของความมั่นคงเป็นอย่างไรบ้างนายอนุทินกล่าวว่าแน่ แม่ กลับมาเดิมอีกแล้ว ว่านายกรัฐมนตรีว่ากระทรวงการต่างประเทศที่จะเป็นยอมรับของทุกฝ่ายยอมรับว่าตั้งแต่มีการตอบรับมาร่วมคณะรัฐมนตรีได้รับกระแสความมั่นใจจากหลายฝ่ายโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศรวมทั้งงานการแก้ไขปัญหาแนวชายแดนเพราะเป็นบุคคลที่มีความสามารถมากส่วนตำแหน่งเรื่องความมั่นคงขอให้เป็นอีกนิดเพื่อจะชิงเก้าอี้รัฐมนตรีว่ากระทรวงกลาโหมตน เป็นคนที่ตั้งในฐานะเป็นนายกหากจะเป็นตั้งใครเพราะเกรงใจต้องเกรงใจประชาชนเพราะรับรู้ว่าทำเพื่อใคร ต้องเป็นคนที่ดีที่สุดอย่างแน่นอนนะครับ เมื่อถามถึงในการทำหน้าที่ของนายอนุทินกล่าวว่าทำตามรอบในการกรอบกฎหมายอย่างสื่อได้เห็นว่าตนเป็นคิด ดีทำดีไม่เคยกดแข็งใครนะครับและไม่ต้องอภัยให้ใครเพราะไม่เคยโกรธใครแต่มีโมโหบ้างแต่ในช่วงข้ามคืนก็หายไปยกมือไหว้กันยิ้มให้กันก็หายก็ตามที่ว่าตลอดปีหน้าจะปี60 ปีแล้วขึ้นเช่นนี้ทำให้เห็นความได้ว่าได้รับความร่วมมือจากบุคคลหลายๆคนที่ไปชื่อเชิญมานะครับ นี่ฮะก็น่าติดตามกันนะผู้ชมโอ้โห นะฮะการแต่งตั้งจัดตั้งรัฐบาลอยู่แล้วนะครับซึ่ง ลุ้นก็ได้ติดตามกันนะฮะเอาจริงๆนะถ้าผมแบบนี้ครับคือ บุคคลท่านหนึ่งครับเมื่อ 12 กันยาที่ผ่านมานะครับหลังจากที่สัมภาษณ์ว่าไม่เปิดด่าน เพราะว่าเอาถึงว่าไม่เปิดด่านนะฮะ ไปตามกันนะครับผู้ชมครับอนุทินเปิดเผยว่าความคืบหน้าการตั้งครม.รัฐมนตรี ระบุสั้น ชื่อเกือบ 100% แล้วนะครับแค่ตรวจสอบคุณสมบัติและลั่นให้เสร็จไม่นานนะครับจะ 100% แล้ว ซึ่งเปิดเผยความคืบหน้าจากการตั้งรัฐมนตรีครับ 11 นาฬิกา 11 โมงเช้าต่อมาที่ 11 กันยาที่เมืองทองธานีเขตนนทบุรีครับนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าการนำรายชื่อคณะรัฐมนตรีขึ้นทูลเกล้าว่าเกือบจะสมบูรณ์เสร็จสิ้นแล้วนะครับซึ่งขณะนี้รายชื่อเป็น 100% แล้วก็ได้อยู่การตรวจสอบคุณสมบัติซึ่งนอกเหนือจาก ควบคุมตนโดยเมื่อวันที่ 11 กันยาที่ผ่านมาจะรอตรวจสอบคุณสมบัติซึ่งเชื่อว่า อีกไม่นานจะเมื่อถามย้ำว่ากระบวนการเสร็จสิ้นภายในสัปดาห์ได้หรือไม่อนุทินกล่าวให้เสร็จรอไม่นานครับเมื่อดำรงตำแหน่งว่ากระทรวงยุติธรรมจะเปิดตัวนายอนุทิน ให้เรียบร้อยก่อน ก็เรียกว่านะครับหลังจากที่ทูลเกล้า ถวายเป็นที่เรียบร้อยครับวันนี้เป็นอย่างเป็นทางการนะครับซึ่งสัปดาห์15 กันยานะครับสัปดาห์นี้จะขึ้น ทูลเกล้านายกครับยืดพตินะครับ เป็นว่าพรรคเดียวกันแต่ละพวกแต่หวังว่าไทยมีกันมีกินมีใช้มีเกียรติและมีศักดิ์ศรีนะครับซึ่ง นายอนุทิน ชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีพร้อมว่ารัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจ ในย่านรัฐบาลชุดใหม่พบปะหารือกันสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยพร้อมว่าส่วนใหญ่รู้จักกันมานานแล้วครับพี่น้องและพูดคุยวันนี้ ได้เพื่อหารือแนวทางการแก้ไขปัญหาที่พบอยู่ในปัจจุบันนะครับ เพื่อให้เกิดความคลี่คลายและระหว่างการรอขั้นตอนสุดท้ายที่จะนำรายชื่อคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ขึ้นทูลเกล้าภายในสัปดาห์นี้จึงได้ประสานพูดคุยกับสภาอุตสาหกรรมเพื่อรับฟังข้อกังวลและข้อเสนอแนะจากผู้นำทางเศรษฐกิจของประเทศนะครับที่จะต้องทำงานควบคู่กันไปไม่สามารถแยกแยะออกกันมาได้นะครับ สำหรับนโยบายของรัฐบาลเน้นมุ่งแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจระยะสั้นส่วนปัญหาเฉพาะหน้าครับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาจะต้อง กอง พาพยพ เพื่อแก้ปัญหาโดยเร็วที่สุดบนหลักรักษาอธิปไตยและเกียรติภูมิของประเทศพร้อมย้ำว่าจะไม่มีการในเปิดด่านด่านนี้ครับนี่นะฮะก็ไม่เปิดด่าน ข่าวสั้นๆว่าไม่เปิดด่านนะก็น่าติดตามส่วนการดูแลผู้ประกอบการตามนโยบายไทยพลัสครับ Thailand Plus จะได้รับผลกระทบต่อสถานการณ์ชายแดน ที่จะส่งเสริมในการผลักดันในผลิตในประเทศ Local Content ทดแทนได้นะครับ นายอนุทินอีกกล่าวว่าผ่านการประสานงานกันอาจจะมีปัญหาราชการเข้าใจไม่ตรงกันกับเอกชนบางครั้งมีเรื่องการเมืองที่เกี่ยวข้องด้วยนายกรัฐมนตรีคนละพรรคกับ รัฐมนตรีอาจจะไม่ส่งเสริมการทำงานร่วมกัน หวังระแวงว่าผลงานไม่ตกไปอยู่ที่พรรคอื่นส่วนข้อตกลงประกันยอมรับว่า เรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้นรัฐบาลชุดนี้ครับผมถือคติคนละพรรคแต่ละพวกเดียวกันสำคัญกว่าพรรคเดียวกัน คนละพวก นะครับแต่อนุทินยังกล่าวว่าตนเองเคยอยู่ในภาคเอกชนมาก่อนมีความเชื่อมั่นและถ้าเศรษฐกิจดีประเด็นอีกเรื่องเล็กจะเป็น กล่าวด้วยว่ามีกินมีใช้มีเกียรติและมีศักดิ์ศรีก็ได้ ซึ่งเรียกเสียงหัวเราะ วงหารือได้อย่างมากครับแต่ย้ำว่าต้องเร่งให้การวงระวาง มาตรฐานนะฮะบนรากฐานนะฮะ ให้ได้มากที่สุดครับ โดยสไตล์การทำงานยังยึดภาพรวมเป็นหลักนะฮะ โอ้โหก็น่าติดตามกันนะฮะ ไม่ได้ดิวลับใดๆนะครับผู้ชม ซึ่งในหลายๆคนก็ได้ติดตามครับ อ่ะ ย้อนกลับมาเจ้าตัว